ฉันจะเสกไล่หมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาด้ายรักเพียงแต่กูมันลึกเกยกเกย์เกย์ขอใเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาด้ายรักเพียงแต่กูมันลึก เคยก็เคยขอเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแตกูนึกถึงแตกูรักกูหลงกูอมเพียงอยากจะมองแค่ซ่องตาในเห็นแต่หน้าฉันคนเดียวอมเพียงอยางได้ยิ้มบนฟ้าบนดินแค่เสี้ยงเดียวให้เธอรักให้เธอหลงให้เธอมีแค่ฉันคนเดียวกร้บจนหัวใจเป็นผุ้ยพง